ทักทายวันทำงานครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวขุนจะพามาเบิ่งผัก ที่บ่าวขุนกับแม่บ้านเฮ็ดเมื่อคืนนะผม ว่าได้หลายขนาดใดเด้อพี่น้อง มาชมกันเลยครับ นี่ครับผมเป็นผักที่บ่าวขุนกับแม่บ้านเฮ็ดเมื่อคืนนะครับผมซึ่งเป็นผักฟันสิงโตนะครับ นัดลูกค้าเพิ่นสิมาเอามื้อนี้นะครับผม ก็โพดโพบักโมบักแตนะครับผมก็เอามาประมาณ สองสามถุงเนาะครับ เมื่อคืนก็มานั่งเฮ็ดกันฮอดหกทุ่มนะครับผม นี่ครับผมผักฟันสิงโตนะครับ เดี๋ยวจะให้มองว่า สวยงามขนาดใดนะครับผม นี่ครับผมอ่อนๆนะครับ ผม เอ้ต้นน้อยๆก็มีนะครับ ต้นใหญ่ก็มีกับผสมผสานกันไปนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็ เริ่มสิแก่แล้วนะครับผม เดี๋ยวก็จะได้เปลี่ยนป่าใหม่นะครับผมนี่ครับผักฟันสิงโตนะครับ เดี๋ยวแม่บ้านเพิ่นตื่นขึ้นมาเพิ่นก็จะเอามาใส่เข่งนะครับผมเดี๋ยวจะพามาลุ้นว่าได้จักเข่งได้จักกิโลนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ